แกนะชนะฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันจะเข้าไปหาแกเอง ฮะ ฉันชนะแกแล้ว โอ้ย ไม่ได้เพราะฉันมัน โอ้ย แต่ปูบ้าอะไรมันไปอยู่กลางป่าวันนี้วะเนี่ย โอ้ย เกลียดจังเลย ง่วง เฮ้ย ทำไมแผ่นดินไหวมันแรงแปลกๆล่ะเนี่ย ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย อะเจอโอ้โห อ๋อ ตื่นแล้วเหรอ ครับ ว่าแต่ผมอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย เออ พอดีว่านะ มีคนแจ้งมาว่าเจนายนอนอยู่กลางป่า แล้วก็เห็นหลุมใหญ่ๆอยู่ เราตรวจสอบแล้วนะว่ามันไม่มีอุปกรณ์ขุดเลย เออ ใช่ แล้วก็ไม่มีคนอื่นเลยนะอย่างนายนะ รอยเท้าก็ไม่มี ฉันว่า ใช่ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะ